เออไปดำหน้าไปแต่เองก็ยังมื้อนี้นี่ก็ไปดำหน้าบักปลาคือกันหั่นแหละ
สบายดีพี่น้องอาหารเช้า แกงเห็ด
ลำหน้าเขาอันไอ้นุก
โอ้
ตะกะไอ้นุก
ของเองก็ไปก่อน
เขาปานี่ยังว่ามันพันของเขา
เออ
อันนี้เขาดำแล้วแล้วเขาก็หายดำหายแล้วเนาะ
ว่าเออจานหนู
เรื่อง
หน้าเปล่าเลือดนะหายหวาน มันเรือแหละหายหวานนะ
เออ
เขาบอกเลือดละหวานนะหายเนาะ
แต่เฮากันยังสิไป
สบายดีเด้อพี่น้อง
แต่เฮากันยังสิไปน่ะจานนุกบ่เคยเห็นหน้าบ้าน
อืม
เออ
แกงเห็ดก่อได้ปะ
คือจะว่าพัดว่า
ก่อกับก่อเนาะ กินเลย
เพอยู่ ป้านน่ะกันย่างย่างเคลียร์นี่นะ เกลียดตีน มาไม่เคยกินข้าว
เออ
กราบสบายดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ยังมืออื่นก็สิออกไปหน้าบักปลาพอแล้วบ่แล้วกะมือหนึ่งสองมือ
ยังจักตา
สาม
สาม
สามตาผม
อืม ตาหนึ่งตียาวกิ่งดิ่งอยู่
อืมลวกปาก
อืม
สามตาผม
อืม
ลูกดำเบิดตีนะสามตา
น้ำมัสตาหา กับกูเจ้ามาหา
เมื่อยเด้ มันสาดดึงกะนั้นมันรุดมือบาดมือศอก
เอ็งค่ะ
กะเฮายังกะหน่อยก็ยังมือบาด
หยาบหยาบ
อืม
ขณะนี้ยังบ่ทันเช้าอยู่
หยาบกระดักกระดอ ดึงเทียละเศษสองเศษ
อืมอืมอืม มันหยาบได้เขาอีเตี้ยขาวฮะ
อืม
เฮาปะเนาะปีเนี่ย
จะอ้อ อืมจะอ่อนห่วง
ได้แต่ว่าแลนไปเอา
จะอ่อนห่วงมันมันมาเอาได้สอบหนึ่งเองเปลี่ยนขอเปลี่ยนกับข้าวเจ้ากับมัน
อันนั้นแล้ว หน้าเพิ่นน่ะใส่แต่ข้าวเจ้ากับข้าวน่ะครับมันพ้นถิ่นแล้วบ่ได้กิน จะแม่นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพวกข้าวท่าว่าฟางเบิดหยังวะ ก็แล้วว่าเอาข้าวดอน้ำข้าวน่ะน้ำ
อืม
เพราะว่าไปเอาข้าวกลางจนเบิด
อืมอืม
ข้าวงานข้าวกลาง
อืม
แถวโน่นแถวเน่นก็ได้จะแม่นซ่าโอ้ยปีแล้วนี่ตั้งต่อโตกะสามเข็ม
อืม
ปีนี้ก็ตั้งต่อไปเอาของงาน เฮ็ดหยังก็โอ้ย
ไอ้ยังกับบอกเขาสูตรบ่
อืม ทำพ้นนั่นถิ่มคือปีแหละมันก็บ่ได้กินแล้วเนาะยาย
อืม
จูบสิไปจูบในใจหวาดไหว
หวยก็บกพอหวยบ่
เออหวยบ่พอหวยแล้วก็พ้นบ่ตก
อืม มันแห้งไร
สั่นพ่อแม่เพิ่นได้สิเฮ็ดข้าวดอข้าวกลางข้าวงานใส่
อืม
ยังจังไห้หน้าปะเนี่ยนะ
กลาง ฮะ ก็หลายอยู่แล้วบ่ได้ดำเบิด ดำเอาแต่แต่
ครึ่งหนึ่งบ่
ดำเอาเครื่องขอนนี่แหละดำขอนนี่แหละ
ไม่จะให้แม่แน่เนาะให้ตรง
ผู้หน้าสะเพชนะบ่ได้ดำ
อืม
ดำแต่ผู้ของสมเฮา
พอดีแล้วโตไปเลี้ยงงัว
อันนั้นแหละจะว่าเมียนบ่เลี้ยงงัวป้านน่ะมันยังมีคนมาเลี้ยงอยู่บัดถ้าไปเลี้ยงหน้าหมู่เขาบ่ได้
อ๋อ
หมู่เพิ่นมาเลี้ยงหน้าเฮา จักสิว่านะดาวอู้ กูเลยยังอายเขาซ้ำกู จักสิว่านะดาว
อยู่ผูกก็เห็นหัวแต่ว่า
นี่จ้ะ
ๆอืม
อยู่เนื้อน่ะ
บ่ได้เฮ็ดสองหลอกสักแรกก็เอาเข้าไปดำหน้าแล้วแล้วก็ได้
บ่ว่าอันน่าจะซื้อน้ำบาคำเพชรน่ะ
ตัวน่ะบ่บ่ได้เฮ็ดหัว
อืม
มีแต่เขาไอ้นุก
บัด สุภาพไปเลี้ยงของหมู่เพิ่นบ่ได้เด้เนาะ
บ่แล้ว
บ่
หมูว่าบอกให้ไล่ออก
ทางใดก็อ้อ ของตัวเองพันอ้อเฮ้ยเขามาเลี้ยงของหน้าหมู่
อืม
สิว่าแนวใดซะ
อืม
เขาเลยเฮ็ดเนี่ยคักแท้ๆของหมู่เป็นราคาก็ยอมว่าของเฮาน่ะบ่เป็นราคาราคาหยัง
อืม บ่เป็นนะคำ คำมีหัวแล้วแล้วบัดนี้เฮาใส่กระแจเหรอเขาขายบ่ได้คือหน้าเองอ่ะ
อืม มันก็บ่มีนี่แหละเนาะไปสิไปเฮ็ดบ่เลิศเติดเบิด ก็บ่มีเฮ็ดแหละ
อืมแม่นแม่นอยู่ดอกวะ
อืม
แต่ปานนั้นยังงัดหัวเข้าไป
อะไรก็ได้
อืมหักหัวให้งัวเข้า
เออ
<laughs>
ใจปลายาเขียวนี่
หึ
ใจปลายาเขียวเหรอ
ยาเขียวไปใส่
ตักบาท
ตักบาทอยู่ใส่
น้องสี
น้องชิโน่
โอ้ เพิ่นไปใส่บาตรที่พุ่นบ่
อืม
พระเจ้าเฮ็ดบุญบ่
อืม
อืม
เขามันช้า
ว่านี่เป็นจมหาเจ้าอยู่
เออจมหากันเสร็จได้เนาะเพื่อ
โทรหาร้านกับบ่ติดเพิ่นอีดำจักไปใช้เพิ่น
โทรศัพท์ก็เฮาบ่ได้ถือนะฮอดโทรศัพท์ก็เบิดแบตบ่ได้สากซะ
มันใช้อยากให้มาจ่อยเอาผ้าโตผ้าขาวไป
ก็แม่นอยู่
อืม
สิแม่นอยู่บ่จักแหละ
อืม
ร้านก็จักไปใช้เพิ่นว่ะอีดำก็เด้
ไปลกก้าเฮ้ยเจ้าสิตายมือสอดมือแตก
โทรหากับบ่ติดนางเอ้ยเพิ่นว่ะ
เลือดย่อยเลือดหยั่ง
แสบไปแสบเจ็บๆได้มือมือเฮาสอด
เออ เจ็บแสบๆ
มาหุกสบู่ตัวสิบาทสบู่ไปถือ
ไปถือว่ากูชุดจะยังเหี่ยวยังหยอด
จะสั่นไม่ไหวเขาจะ
เออ
ใช่พลาสติกออกไปได้นะถ้าเรายังมี
เอาสำนีก่อนพี่น้อง
กินข้าวแล้วพี่น้องพาลงมาชมสวน เขาเมื่อตักบาตรเมื่อเช้านี่พี่น้องเลย อ้าวอิหยังป่ามาท่วงว่าหนาใหญ่พี่น้องเอ้ยอยู่ใจสิอ้วนแห้งนั่นแหละ ทำกระด้งพัดบสัตว์ <laughs> ไปเห็นไปกระท่วงว่าหนากระด้งพัด คนถ่วงแซ่ๆว่าอ้วนขึ้น แต่ไปติดน้ำหนักก็คือว่ายัง ขึ้นโลเดียวหนึ่ง ก็ยังอ้วนกระดักกระโดดแท้เนาะ เราสิชุกแล้วได้เนี่ย คนถ่วงสวดๆว่าอ้วน อ้วนก็สร้างมันดอกพี่น้องเอ้ยมันบ่ลงแล้วแหละ อดข้าวอดน้ำจนสิตายก็ยังบ่เห็นลงจักโล ก็เลยเลือกที่จะบ่อดบัด เลือกที่จะกิน คนกระดูกใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งกัน โอ้ยมะเขือ คนกระดูกใหญ่ คันสิไปจ่อยหลายก็บ่เป็นตาเบิ่ง เฮาเป็นคนห่างใหญ่เด้พี่น้อง ปิดมาไว้ก็ยังมันแก่ คนห่างใหญ่สิไปจ่อยหลายก็ มีแต่กระดูก แท้ซีนก็บ่หลายบ่ปานใดดอก แต่เป็นคนกระดูกใหญ่ซื่อ มีซีนมีหนังขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งก็เป็นอันอ้วนโลด เก็บขึ้นมาเมียนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ละแก่ แก่แล้วบ่เป็นตากิน ไปกินกับ ปลาดงปลาแดก นี่ก็ ยามลงทุ่งนาแล้วชื่นใจพี่น้องก็เห็นข้าวงามอ่อนหวนอยู่ พาพี่น้องมาเบิ่งขิง พี่น้อง ขิงนี่ปลูกไว้ ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย เป็นแหละ ทั้งขิงทั้งข้าวเหม็น ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นนะพี่น้อง นะพอกองขี้ไม้เป็นปูนเนาะ ก็จะเลื่อยไม้ตีเพดานให้แม่เต หมากกระถินก็หลายคักพี่น้องพวก ต้นหอมแม่เขียวก็เต็ม ผักแพรวกำลังเป็น อันนี้สิเป็นผักขะแยะแม่ยาย Ngeng พี่น้องกำลังเกิดเลย อืมสองหน่วยวะนี่ อ๋อสิชุกเบิดเลย พี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็หน่วยหนึ่ง ย้อนบางอื้อมักถั่วลืมให้พี่น้องเบิ่งบ่เนี่ย ขึ้นเต็มอุ่มบ่เลย ส่วนหมากหุ่งพี่น้องเต็มต้นต้นนี้ค่ะ อ้าวพี่น้องจ้าสบายดีเด้อทุกคน